ที่ไม่ได้พูดอะไรมาเลย เป็นเพราะว่า กระบวนการและขั้นตอนทั้งหลาย มันยังไม่ ไม่ยุติ และยังไม่เป็นทางการ การออกมาทำอะไรหรือมาพูดจาอะไรก็จะเป็นแต่เพียงเรื่องการ เดาสุ่ม หรือมิฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนขึ้นได้ เรื่องที่จะมาเรียนให้ทราบก็มีแต่มีแค่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า มี คนถามมากแล้วก็สงสัยกันอยู่เยอะว่า ผมจะรับหรือไม่รับและรับด้วยเหตุผลอะไร เรื่องนี้ ก็อยากจะเรียนว่า เมื่อวันศุกร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่านนายกได้เชิญผมไปพบ แล้วก็บอกว่าอยากจะ ชวนมาทำงานในฐานะเป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ผมก็เรียนถามท่านว่า มันมีความจำเป็น ขนาดไหน ที่จะต้องให้ผมลงมาทำ ท่านนายกก็ตอบว่า